ครับผมสวัสดีครับเซียนนกเขาใหญ่ทุกคนนะครับเซียนใหม่เซียนเก่านะครับผมพบกับทีมงานอีสานขาดงครับผม ก็คือวันนี้ครับ วันที่ 11 นะครับเดือนมกราคม 2562 นะครับ ก็พอดีครับ วันนี้ เดินผ่านมาหลังบ้านพอดีนกใหม่นะครับพวกนี้จะเป็นนกใหม่ที่ผมคัดไว้นะครับ ก็คือวันนี้อากาศดีครับเล่นกัน ทั้งวันเลยครับวันนี้ เนี่ยคือนกเขาคารมผมอีกตัวครับตัวนี้ เล็กแต่พริกขี้หนูนะฮะตัวนี้ เริ่มจะสู้แล้วครับ เริ่มจะสู้แล้วครับตัวนี้ นี่ฮะ เป็นผลงานของเจ้าภูไทยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ กำลังสู้แล้วครับ นี่ ตัวนี้ก็สู้แล้วครับ ก็คือมีนกใหม่หลายตัวครับผม กำลังจะฝึกครับ เล็บพริกขี้หนูครับผม สำหรับท่านใดนะครับสนใจนกต่อนะครับเซียนใหม่เซียนเก่านะครับ สนใจนกต่อนะครับกับทีมงานอีสานขาดงนะฮะ ก็โทรเข้ามาเลยนะครับทางเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะฮะ เรื่องราคาเดี๋ยวคุยกันครับ ครับผมเนี่ย นกใหม่นกเก่านกกลางใหม่กลางเก่าครับมีหมดฮะ ก็คือถ้าเราจะส่งตัวไหนเราจะถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าชอบตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะถ่ายคลิปให้ดู ชอบตัวไหนก็คือเราจะไม่ได้จับส่งแบบมั่วๆนะฮะก็คือ เราจะถ่ายคลิปให้ดูแต่ละตัวแต่ละตัวไปเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบคลิปก่อนครับ